เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 99 แห่งของจังหวัดตรัง จัดการขยะมูลฝอยติดเชื้ออย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ นายไพบูลย์โอมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่า ปัจจุบันชุดตรวจ ATK ภายหลังการตรวจกลายเป็นขยะจำนวนมาก จังหวัดตรังมีความห่วงใยปัญหาขยะติดเชื้อดังกล่าว จึงได้คุมเข้มการบริหารจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อ โดยเฉพาะขยะที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งทางน้ำมูก เสมหะ น้ำลาย หรือเลือด ขยะจากหน้ากากอนามัย ขยะจากชุดตรวจ ATK ทั้งนี้ได้กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทาง 99 แห่งของจังหวัดตรัง จัดการขยะมูลฝอยติดเชื้ออย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ผู้ป่วยโควิด-19 ที่รักษาตัวแบบ Home Isolation ในการแยกประเภทขยะอย่างเคร่งครัด เนื่องจากขยะติดเชื้อเหล่านี้ไม่สามารถทิ้งร่วมกับขยะทั่วไปได้ เพราะจะเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่เชื้อต่อเจ้าหน้าที่จัดเก็บขยะ โดยเขาให้มีการติดป้ายทำสัญลักษณ์บนถุงทุกครั้งก่อนทิ้ง เพื่อเจ้าหน้าที่จัดเก็บขยะจะได้ทราบและป้องกันตนเองได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน